เปิดตัวแล้ว POCO F5 และ POCO F5 Pro ใช้ชิป Snapdragon พร้อมกล้องหลัง 64 ล้านพิกเซล รองรับชาร์จเร็ว 67 วัตต์ ล่าสุดทาง Xiaomi ก็ได้เปิดตัว POCO F5 และ POCO F5 Pro แบบ global แล้วครับ โดยทั้ง 2 รุ่นนี้มีสเปคที่จัดเต็ม แต่มาในราคาที่สุดคุ้มตามสไตล์ของ POCO โดยมีสเปคตามนี้ครับ เริ่มกันที่รุ่น POCO F5 Pro มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด WQHD+ 3200 x 1440 พิกเซล 526 พิกเซล per inch รองรับค่า refresh rate 120 Hz มี Touch Sampling Rate 480 Hz สูงสุด
ความสว่าง
1,400 nit ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 5 ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Plus Gen 1 Octa Core ความเร็ว 3.2 GHz ให้แรมมาแบบ
เฮิร์ต
LPDDR5 มีให้เลือก8 GB กับ 12 GB ส่วน ROM เป็นแบบ UFS 3.1 มีให้เลือก 256 GB กับ 512 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 13 ครอบทับด้วย MIUI 14 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล รูรับแสง f1.79 เซนเซอร์ OmniVision OV64B รองรับระบบกันสั่นแบบ OIS พร้อมทั้ง EIS เลนส์ Ultra Wide Angle ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล มุมมองกว้างสุด 119 องศา และเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 6E มีบลูทูธ 5.3 และ NFC มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type C มีได้หมด 2 สีคือสีดำและสีขาว ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,160 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วด้วยสาย 67 วัตต์ Turbo Charge และชาร์จไร้สายที่ 30 วัตต์ครับ สมาร์ทโฟน POCO F5 Pro รุ่นแรม 12 GB ROM 216 GB ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 16,990 บาท และรุ่นแรม 12 GB ROM 512 GB ราคาอยู่ที่ 18,990 บาท สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทาง Shopee โดยผู้ที่สั่งซื้อตั้งแต่วันนี้ถึงวัน 24 พฤศจิกายนนี้ จะได้ราคา Early Bird เหลือเพียง 14,990 บาท ในรุ่นแรม 12 GB ROM 216 GB และเหลือเพียง 16,990 บาท ในรุ่นแรม 12 GB ROM 512 GB ครับ มาต่อกันกับสเปคของรุ่น POCO F5 มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 2400 x 1080 พิกเซล รองรับ HDR10 Plus มีค่า refresh rate 120 Hz และ PWM Dimming 1920 Hz ความสว่างสูงสุด 1,000 nit และค่า contrast ratio อยู่ที่ 5 ล้านต่อ 1 ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 7 Plus Gen 2 Octa Core ความเร็ว 2.91 GHz ให้แรมมาแบบ LPDDR5 มีเลือก8 GB กับ 12 GB ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 3.1 ให้มาที่ 256 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 13 ครอบทับด้วย MIUI 14 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซลรูรับแสง f1.8 เลนส์ Ultra Wide Angle ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลและภาพกว้างสุด 119 องศา และเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.4 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 6E มีบลูทูธ 5.3 และ NFC มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type C มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีคือ สีดำ สีฟ้า และสีขาว ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วด้วยสาย 67 วัตต์ Turbo Charge สมาร์ทโฟน POCO F5 รุ่นแรม8 GB รอม 256 GB มีราคาอยู่ที่ 13,990 บาท ซึ่งที่ไทยมีขายในรุ่นเดียว สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทาง Lazada โดยผู้ที่สั่งซื้อตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้ จะได้ราคา Early Bird เหลือเพียง 11,990 บาท และฟรีสายรัดข้อมืออัจฉริยะมูลค่า 1,190 บาทไปเลยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ